สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักกันทุกท่านนะคะ เกก็สาธุกับทุกทุกท่านที่คอมเมนต์ รับพลังงานบวกนะคะ ขอสาธุกับทุกท่านนะคะ วันนี้เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ เรามาดู ราศี ตุลเมษ มิถุนกุลนะคะ ธาตุลมนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ เก๋จะขออนุญาตเปิด การเงินก่อนนะคะ แล้วจะเปิดตามอาการเงิน ความรัก การงานนะคะ ขอเป็นการเงินก่อนนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เมตตากันและกันขอบคุณจากใจจริงเรามาดู ชาวลัคนาราศีตุล มิถุน กุม สองไม้เท้าการงานคุณโดดเด่นนะคะ ได้สองไม้เท้าเลยนะคะคือ การมองการไกล งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะเป็นประสบความสำเร็จนะคะ ทำงานเป็นทีม ก็ดีนะคะการเซ็นสัญญาสำเร็จนะคะการรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ที่สูงนะคะ หรือคุณจะได้ใกล้ชิดกับผู้บริหารได้นะคะเพราะสองไม้เท้าออกการงานโดดเด่น ต่างประเทศต่างชาติแล้วก็ สามไม้เท้า ก็ไม่ใช่ เก้าไม้เท้านะคะคุณอาจจะในเดือนกันยายนหรือ ในช่วงวันวันนี้แหละค่ะที่คุณได้ผ่านเข้ามาฟังนะคะตลอดทั้งเดือนกันยายนนะคะ การงานคุณจะโดดเด่นมากนะคะ เป็นอัศวินเอ่อ อัศวินเหรียญด้วยนะคะคือคุณเป็น เป็นอัศวิน การงานโดดเด่นมากนะคะวันเดือนกันยายนนี้นะคะตุล ธาตุลมนะคะ สองไม้เท้าขยายด้วยเก้าไม้เท้าบ่งบอกว่า คุณคุณสามารถจับงานได้หลายอย่างนะคะ มีทางเลือกอด้านการงานเกิดขึ้นมากมายนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานที่ทำอยู่ก็ได้นะคะพบว่าตนเองเก่งมีความสามารถเชี่ยวชาญในในบางเรื่องแบบเฉพาะตัวนะคะ บางคนเลือก ไม่ต้องเลือกนะคะตัดสินใจถึงคุณจะทำงานได้หลายสองสามอย่างคุณก็สามารถจัดการปัญหาได้แต่ ขอให้มีเวลาพักผ่อนนะคะเลือกงานที่ถูกใจคุณนะคะงานต่างประเทศ เจรจาสื่อสารเซ็นสัญญาและงานเป็นทีมก็ประสบความสำเร็จนะคะ เดือนกันยายนนี้เนี่ยค่ะ อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญบ่งบอกว่าคุณ <coughs> ชอบเดินทางนะคะแสวงหาการพัฒนาตนเองอยู่แล้วนะคะการงานนะคะ เพราะว่าสองสองไม้สองไม้เท้าออกมาคือ การเดินทางเจรจาสื่อสารเซ็นสัญญางานเป็นทีมจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ สถานการณ์กำลังก้าวหน้าเป็นไป อย่างมั่นคงตามตามคุณตามแผนที่คุณได้เตรียมไว้นะคะมีการแก้ไขปัญหา ที่คุณมีเรื้อรังมาอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ แก้ไขปัญหาที่เรื้อรังมานานมองการไกล หาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ เพราะคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงินสะพรั่งดีมากนะคะ มีความอดทนมีโอกาสก้าวหน้าพบความสำเร็จในในชีวิตนะคะ โอ้การงานดีมากนะคะไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรการงานนะคะ แล้วก็เก๋จะมาดูอ่า การเงินนะคะ ลงท้ายด้วยความรักนะคะการเงิน การงานการเงิน การเงินธาตุลมนะคะ เดือนกันยายนนะคะ การงานดีมากเลยค่ะ ไม้เท้าออกมาเจริญเติบโตก้าวหน้า งานไปต่างประเทศก็สุดยอดแล้วมีกิจการการงาน ตัวเองก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณทำอะไรนะคะไอ้ที่ที่ผ่านมาซอบๆอยู่แต่ว่า เดือนนี้ก็เริ่มดีตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วล่ะค่ะ ปีที่แล้วก็อาจจะ ใบนี้ออกจากออกมาจังเลยสีไม้เท้า การเงินของ ชาวธาตุลมเดือนกันยายนสองห้าหกหก ว้าว คุณจะได้อ่า เจ็ดเหรียญ โอ้เจ็ดถ้วยขออนุญาตนะคะ โอ้ คุณจะได้เงินก้อนนะคะจาก งานที่คุณทำนะคะ ลงแรงลงมือทำนะคะ ความความความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจทำมาหากินคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จคือ เจ็ดถ้วยนี้คือแบบความอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองอาจจะได้เงินก้อนนะคะ คือเจ็ดเหรียญคือ ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ คุณภาคเพียรมีสติปัญญาฉลาด วาดฝันความสุขในชีวิตอยู่แล้วนะคะ มีโชคด้าน การเงินอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้นะคะ เนี่ยความยุติธรรม ตัวตนของคุณนะคะธาตุลมนะคะ ราศีตุล คุณจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ ราศีตุล ธาตุลมนะคะ เมถุนกุม คุณรักความยุติธรรม หกเหรียญบ่งบอกว่าคุณ คุณเก่งนะคะ คุณ คุณ คุณจะได้รับมรดกนะคะ อันนี้การเงินคุณจะได้รับมรดก เพราะว่าเจ็ด หกเหรียญขึ้นมา อ่า ได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีน้ำใจนะคะ ได้รับมรดกนะคะ คุณเป็นคนเก่ง แล้วคน คุณมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ คุณรักความถูกต้องเป็นธรรมอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้รับ อ่า อ่า เงินก้อนนะคะ ภายในเดือนกันยายนนี้ หรือจะได้รับสิ่งของ เงิน อ่า เงินลับๆก็ได้นะคะ ที่คนคอยช่วยเหลือคอย คอยอุปถัมภ์คุณอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่ว่าคุณทำงาน อ่า ทำงานเงินเดือน คุณก็ได้รับเงินเดือนอยู่แล้วนะคะ แต่ มรดกคืออาจจะได้รับเงินแบบฟุกๆ แบบมีคน หรือถูกหวยก็ได้นะคะ หรือ อ่า คนที่รู้จักหรือเงินลับๆนะคะ จะได้มาแบบ อ่า แบบฟุกๆนะคะ เนี่ยความยุติธรรมเห็นไหมคะ จัสมินออกมาพิพากษาคุณ เพราะคุณเป็นคนดีนะคะ จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ความยุติธรรมออกมาแล้วนะคะคำพิพากษา อันนี้การเงินของคุณนะคะคือ ถ้าได้จัสมินออกมาคือ มีการเปลี่ยนแปลงการเนี่ยเงินดีขึ้นนะคะ หากอยู่ในช่วงของการลงทุนอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณทำงานกิจการอะไรนะคะ หรือกิจการเป็นของตัวเองทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสขยับขยาย งานที่คุณลงทุนนะคะ หรือ กิจการเป็นของตัวเองนะคะ นั่นแหละคุณจะได้เงินเงิน เงินมาแบบการเปลี่ยนแปลง การเงินดีขึ้นนะคะ มีกิจมีกิจการสาขาเพิ่มมากมายขึ้นนะคะ คือ การเงินคุณเด่นอยู่แล้วนะ งานก็เด่นเงินก็เด่นนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ แล้วเก๋มา ดู ความรัก ธาตุลมนะคะ ประจำเดือนกันยายนสองห้าหกหกนะคะ ความรัก ความรัก ความรักของ ธาตุลม ความรักของธาตุลม ขอดูหน่อยนะคะ เป็นยังไง ความรักของคุณได้เจ็ดดาบนะคะ จะมีคนเดินทางติดต่อสื่อสารเจ็ดไม้เท้าค่ะ ขอขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ พูดผิดนะคะ เจ็ดไม้เท้า มีโอกาสจับงานหลายอย่างนะคะ เจ็ดไม้เท้า การต่อสู้การแข่งขันที่ใช้พลังงานใจนะคะ รวมสติปัญญามุ่งมั่น จนพบความสำเร็จนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ความรักคุณ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดอีกนะคะ แปดดาบ อืม ความรัก สอง อืม คนโสด คนโสด คนที่ คุณไม่ค่อยจะเปิดใจนะคะ คุณยังปิดกั้นตนเองอยู่นะคะ คนโสดนะคะ คือ คุณยัง ออกแปดดาบ เจ็ดไม้เท้า ขยายด้วยแปดดาบ แล้วก็ขยายด้วยสอง สองเหรียญ บ่งบอกว่าคุณยังยึดติดแต่คนกับคนเดิมๆอยู่คนเก่า หรือคุณอาจจะ ไม่เปิดใจนะคะ คือคุณปิดกั้นตนเองไม่เปิดใจ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมานานแล้วนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ พร้อมที่จะพุ่งลุยพุ่งชนเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่คุณก็ ปิดกั้นตนเอง คุณไม่เปิดใจนะคะ คุณอยู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยว คือคุณมีความสุขกับความความสุขของคุณ เป็นการเป็นตัวตนของคุณ ความโสดของคุณนะคะ คุณยังหึงหวงอ่าอ่า คุณยังเสียดายความโสดของคุณอยู่นะคนคนโสดนะคะ ถ้าคุณเปิดใจก็มีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ แต่คุณก็ก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว เพราะคุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ คนโสดนะคะ ถ้าคนที่มี ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนน่ะจะมีคนอ่ะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่คุณก็กล้ากล้ากล้าอ่าคุณก็กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ คุณกับเขาก็ยังวนเวียน คุณน่ะก็เหมือนเหมือนสองสองเหรียญนี่แหละค่ะ คือ คือยังความสัมพันธ์ระหว่างสองสิ่งที่เป้าหมายเดียวกันนะคะ คุณกับเขาก็ยังวนเวียนไปไปกลับกลับมามาหายความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เขายังไม่เขาก็ยังไม่ คนที่เข้ามาหาคุณนะคะเขาก็ยังไม่ให้ความชัดเจนต่อไปนะ เพราะว่าเขาอยากเรียนรู้ศึกษาดูใจกับคุณก่อนนะคะ คุณก็ เจอกันเป็นบางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่แน่หรอกอาจจะเขาจะ ศึกษาดูใจกันคุณสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็จะเปิดเผย ให้กับวงสังคมเขารู้นะคะ คือคุณยังวนเวียนคิดถึงกันอยู่ละคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จะจะไม่ชัดเจน ไปสักระยะหนึ่งนะคะ ภายในเดือนกันยายนนี้ก็ บางพลังงานก็จะให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็กล้าๆกลัวๆยังไม่เปิดใจเหมือนกันแหละเพราะว่าเขาก็ดูคุณอยู่นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาอยากพุ่ง แบบอยากได้คุณมากนะคะ คือเจ็ดไม้เท้านะคะ อยากติดต่อสื่อสารมามากเลยนะคะ คือ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ แต่คุณปิดกั้นตัวเองมากนะคะธาตุลมขา ก็เก๋ก็ไม่รู้ว่าคุณผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ คุณค่อนข้างจะเปิดใจยากนะคะ คนโสด ยังไม่เปิดใจหรอกค่ะ มีคนเข้าหาเยอะแยะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้วนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ คุณค่อนข้างจะ อ่ารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ แล้วก็ คนที่มี อ่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยากชัดเจนกับคุณมากนะคะ ช่วงนี้แต่คุณปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเขาจะ ดูคุณอยากเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปอีกก่อน แต่คุณก็ยัง เป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะ ยังยังยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆกล้าๆกลัวๆยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่อย่างนี้นะคะ ก็เลยครองครองโสดมานานแล้วนะคะ ก็บางคนก็ ยังไม่สามารถจะ พลังงานเก่าๆเดิมๆอย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังหมุนเวียน หมุนเวียน ต่างคนต่างคิดถึงกันนะคะ คนมีคู่ ก็รักกันดีนะคะ คนมีคู่ก็พากันไปทำบุญ เพิ่ม เพิ่มบารมีให้กันและกัน แล้วจะได้รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คนรักกันอยู่แล้วไม่มีปัญหานะคะ คนโสดก็จะโสด ถ้าคุณเปิดใจก็มีคนเข้ามาละค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ ก็จะคบดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เขาขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะต้องการความชัดเจนหรือไม่ เพราะคุณก็กล้ากลัวๆอยู่นะคะ เก็บขอผลสรุปที่ค่ะว่าตกลง ขออีกสองใบนะคะ สรุป ความรัก หนึ่งดาบ ความที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหนึ่งดาบออกมาสมองเขามีแต่คุณนะคะ เขาพร้อมที่จะพุ่งลุยให้ความชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนที่อยากจะเข้ามาหาคุณคนโสดนะคะ คุณถึงคุณถือดาบรอ แต่เขาจะเอา กับอ่าเข้ามาขอโอกาสแล้วก็จะให้ความ อ่าจะบอกความรู้สึกคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ เพราะหนึ่งดาบขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะพุ่งลุยแบบเขาเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการคุณขาดคุณไม่ได้อย่างนี้นะคะ อ๋อ ไพ่ใบนี้คนคุณค่อนข้างจะ คนที่เข้ามาก็ อายุจะแตกต่างกับคุณนะคะ เขาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ที่อยากจะให้คุณเปิดใจรับเขาเอ่อให้เข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ อ่า เป็นคิงแล้วนะคะ คิง คิงถือไม้เท้า อยากเข้ามามากนะคะ สืบส่องคุณมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม้เท้าเรามี มี มีไฟด้วยนะคะ แบบพร้อมที่จะพุ่งลุยพุ่งชนแล้วนะคะ คนโสดนะคะ ถ้าคนมีคนสืบส่องคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะ แสดงตัวตนนะคะ แต่เขาก็ยังกล้าๆกลัวๆเขากลัวคุณไม่เปิดใจนะคะเขารอคุณอยู่นะคะไม่ว่าคุณทำอะไรเขาสืบส่องคุณอยู่นะคะ แล้วก็ คนที่จะเข้ามาเนี่ยเขา อายุเด็กกว่าคุณหรือ อายุไล่เลี่ยกับคุณนะคะ เขาเป็นอาจเป็นคิงอยู่แล้วนะคะคิงถือไม้เท้าอยู่แล้วนะคะ คือคนที่จะเข้ามานะคะคือ คนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะอยากสื่อสาร เจรจามามากนะคะคือ อยากจะเข้าหาคุณ คุณลองลองดูรอบๆข้างคุณนะคะคือมีคนสนใจคุณมากค่ะไม่ว่าคุณจะไปไหนมาไหนนะคะเพราะคุณมีมีแรงดึงดูดมีพลังงานเนี่ยบอกไม่ถูกนะคะ คือ คนที่เข้ามานะคะรูปร่างหน้าตาแบบ สูงหล่อสวยด้วยนะคะ เขาเขาคิดว่าเขาสามารถเอาคุณอยู่นะคะ เพราะว่าสิงโต เขาสามารถควบคุมเข้ามาแบบว่าเขาเขา อาจจะกล้าๆกลัวๆอยู่แล้วนะเขาเห็นคุณแบบว่า มีพร้อมทุกอย่างอยู่ได้ด้วยตนเองมีความสุขด้วยได้ด้วยด้วยตนเองนะคะคือ เขารักคุณจนล้นใจนะคะคืออยาก อยาก ความไม่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคืออยากจะพร้อมพร้อมจะพุ่งลุยพุ่งชนนะคะคือหนึ่งดาบ คือให้ความชัดเจนนะคะความเร็วนะคะความไม่อยู่นิ่งนะคะความคิดเร็วทำเร็วนะคะอารมณ์เขาประมาณนั้นนะคะคือหนึ่งดาบขึ้นมา เนี่ย ความรักด้านความรักอ่ะก็ดูเป็นไปไพ่ที่ดีนะคะถ้าหนึ่งดาบ ก็เรียกได้ว่าดีสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ อยู่ในช่วงการตัดสินใจด้วยความคิดที่ว่า จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไป เรื่อยๆไปขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะคะ คนที่คบกันอยู่แล้วก็จะพัฒนา ให้ความชัดเจนคนที่ไม่ชัดเจนจะ ติดต่อสื่อสารมาให้ความชัดเจนแต่คุณก็ยัง แปดดาบคุณยังปิดกั้นตนเองนะคะมัดทั้งมือมัดทั้งตาไม่กล้าเปิดรับ กลัวคนที่เข้ามาไม่จริงใจนะคะคือคุณแบบว่าคุณก็อยากมีความรักบางครั้งก็อยากมีบางครั้งก็ไม่อยากมีนะคะคือคุณก็กล้าก็กลัวนั่นแหละคนที่เข้ามาคุณก็ไม่ว่าคุณไปไหนมาไหนคน มีเสน่ห์มีออร่าดึงดูดอยู่แล้วนะคะคือ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณทำไมคุณ บางพลังงานเขาไม่กล้าเข้ามาหรอกค่ะทำไมคุณเข้าถึงยากทำไมคุณไม่เปิดใจคุณอยู่แบบมีความสุขมีหน้าที่เลี้ยงดูพ่อแม่เป็นเป็นคุณคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างนี้ค่ะมีแบบอยู่แบบมีความสุขนะคะ คุณพอใจในสิ่งที่ตนมีนะคะ คุณไม่ได้ไป วิ่งหาความรัก คุณไม่ได้ไปวิ่งเต้นหาความรัก คุณเอาประสบการณ์ที่คุณผ่านมา มา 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 มาเป็นครูสอน สอนคุณให้รู้ ให้ตื่นรู้นะคะ แล้วคุณ คุณ ช่วงนี้คุณจะรักตนเองมาก แล้วก็ดูแลตัวเองดีนะคะ และ แล้วคุณจะมีพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ บางพลังงานก็นั่งแบบว่า เจ็ดไม้เท้านี่คือ คุณนั่งอยู่แบบว่านิ่งสงบแบบมีราศีมี ไม้เท้าหลากหลายสีนะคะ มีคนมากมายเข้ามาหาคน คุณก็ยังไม่เปิด เปิดใจแล้วก็ไม่ ลืมตามองนะคะ ยังปิดกั้นตนเองเนี่ยค่ะ ยังยึดติดแต่ความสัมพันธ์ที่ไปไปกับกลับมามาหายก็ได้นะคะ ยังหมุนเวียนกับสองเหรียญอยู่อย่างนี้นะคะ อืม สรุปดีนะคะ เดือนกันยายนราศี ธาตุลมนะคะ ราศี ธาตุลมตุล มิถุน กุม สามราศีเนี่ยสรุปดีการงานโดดเด่น เงินก็โดดเด่น ความรัก ความรักก็ค่อนข้างดีนะคะ คนโสด มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะ เปิดใจหรือไม่เปิดใจ ขึ้นอยู่จากคุณจะ เอาหรือไม่เอาอย่างนี้นะคะ คือคุณเลือกได้นะคะ คุณ คุณ คุณยังเสียดายความโสดของคุณอยู่นะคะ บางพลังงาน บางพลังงานก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ จะไม่ให้ความชัดเจน คนมีคู่ก็อย่างว่านะพากันไปทำบุญนะคะ ยิ่งจะรักกันขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เทวดานางฟ้าบอกอะไร ธาตุลมขา มา ความสำเร็จมาอยู่แล้วนะคะ ราศี ตุลมิถุนกุม ความสำเร็จ โอกาส โอกาสดีๆใหม่ๆไม่ว่าความรักการงานการเงิน ดีค่ะ ธาตุลม การให้อภัยอืม เก๋ขออีกสองใบนะคะไพ่ออกมาดีนะคะ ความสมบูรณ์โอกาสดีใหม่ๆมาแล้วการให้อภัย คุณมีจิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วนะคะ คุณให้อภัยคนที่ทำ Let's go เห็นไหมคะ ใช่ ลงมือทำได้เลย ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในความดีความกตัญญูของคุณ สิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะ จะส่งผลตอบแทนกลับมาหาคุณนะคะ ขอให้คุณศรัทธา ขอให้คุณเชื่อ ในศีลในธรรม คุณเป็นคนดีอยู่แล้วนะคะ กตัญญูกับครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัว ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณล่ะค่ะ ว่าคุณจะตัดสินใจอะไร ถ้าคู่กันก็ตามหากันจนเจอละค่ะ ถึงคุณจะอยู่เป็นครองโสดมานาน จงกล้าแสดงออกนะคะ กล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ ไม่ว่าคุณทำอะไร คุณมีพลังแรงดึงดูดอยู่แล้วนะคะ คุณมีพลังดีๆอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดี กล้า กล้าที่จะทำ กล้าที่จะลงมือ ไม่ว่าความ การงาน คุณจะขยายงานกิจการก็ประสบความสำเร็จงานต่างประเทศ หรืองานกิจการ งานเป็นทีมเซ็นสัญญาก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็ความ ความอุดมสมบูรณ์เงินทองทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาอยู่แล้วนะคะ จะได้เงินแบบฟุกๆนะคะ เงินแบบลับๆก็ได้นะคะ มาแบบเงินมรดกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ความรักก็อย่างที่ว่านั่นแหละคนโสด ถ้าคุณเปิดใจคุณก็มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย ความรักไม่ชัดเจนก็จะติดต่อสื่อสารมา ก็คุยกันว่าคุณจะเอายังไง แต่เจ๊มองดูว่าคุณไม่เปิดใจเองนะคะ เพราะว่าคุณบอบช้ำในอดีตที่ผ่านมาคือ อ่า บอบช้ำ คุณยัง คุณยังบางพลังงานก็ยังยึดติดอยู่ว่าคุณกล้ากลัวๆใน ในเรื่องของความรักนะคะ คุณยังเสียดายความโสดของคุณอยู่นะคะ คือคุณจะคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ คุณไม่รีบร้อนนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็รอจังหวะอยู่ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ เขาก็ให้ความชัดเจนคุณได้นะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ ก็ให้พากันไปทำบุญนะคะ จะได้เสริมบารมีไปด้วยกัน ยิ่งจะรักกัน ยิ่งจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ อ่า จงกล้าเปิดเผยกล้าแสดงออก ลบพลังงานที่คุณปิดกั้นตนเองนะคะ อดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ขอให้คุณอยู่ในปัจจุบันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณอยู่ได้แบบมีความสุขหลั่นล้าแล้วค่ะ ธาตุลมขาขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย